บันทึกยอดยกมาต้นงวด เข้าไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ คลิกที่ปุ่ม Workflow คลิกปุ่ม Set Balance Data จะเข้ามาที่หน้าจอ ที่ใส่ยอดยกมาเริ่มต้นตั้งบริษัทและสาขา ถูกต้องนะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ จะเข้ามาที่หน้าจอที่ดูเหมือนผังบัญชี โดยจะมีคอลัมน์เดบิตเครดิตเพิ่มเข้ามานะคะ เราก็แก้ไขเงินสดโดยกด F2 ค่ะ ใส่จำนวนเงินเป็น 28,200 บาท กด F10 บันทึกนะคะ ต่อไปเงินทดรองจ่าย กดปุ่ม F2 เพื่อแก้ไขค่ะ ก็เดบิตจำนวน 10,000 บาท แล้วก็ F10 บันทึกนะคะ ต่อไปเงินฝากกระแสรายวัน เดบิตจำนวนเงิน 76,400 บาท แล้วก็ F10 บันทึกนะคะ ต่อไปเงินฝากกระแสรายวัน กด F2 แก้ไข จำนวนเงิน 21,000 บาท แล้วก็กด F10 บันทึกนะคะ ต่อไปเงินลงทุน ตัวนะคะ ต่อไปเงินฝากออมทรัพย์ เงินฝากออมทรัพย์แล้วนะคะ โทษ ต่อไป ลูกหนี้การค้า กด F2 เพื่อแก้ไข จำนวนเงิน เดบิต 25,000 บาท กดปุ่ม F10 เพื่อบันทึกนะคะ ต่อไปสินค้าสำเร็จรูป กด F2 เพื่อแก้ไข จำนวนเงิน เดบิต 144,000 บาท กดปุ่ม F10 เพื่อบันทึกนะคะ เราบันทึกรายการไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปเครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ กด F2 แก้ไขค่ะ เดบิต 54,000 บาท กด F10 บันทึกนะคะ ต่อไปค่าเสื่อมราคาสะสมเครื่องคอมพิวเตอร์ F2 แก้ไข เดบิต เครดิต โทษนะคะ เครดิต 21,600 บาท ต่อไป เครดิตเจ้าหนี้การค้า 43,200 บาท กด F10 บันทึกนะคะ ต่อไปเงินกู้ยืมธนาคารระยะยาว กด F2 แก้ไขนะคะ เครดิต 50,000 บาท กด F10 บันทึกนะคะ ต่อไปทุนจดทะเบียน กด F2 แก้ไขนะคะ เครดิต 17,500 โทษนะคะ 175,900 บาท แล้วก็กด F10 บันทึกนะคะ ต่อไปกำไรสะสม กดปุ่ม F2 เพื่อแก้ไข เครดิต 80,900 บาท กด F10 เพื่อบันทึกนะคะ รายการเดบิตเครดิต จะเท่ากันนะคะ แต่นี่ไม่เท่ากัน ผิดพลาดตรงไหน ไปแก้ไขกันนะคะ เราจะแก้ไขเงินสดเป็น 41,200 บาทนะคะ บันทึกบัญชีทั้งหลายเรียบร้อยแล้ว ตรวจสอบด้านล่างนะคะ ยอดรวมด้านเดบิตกับเครดิต เท่ากันนะคะ กลับมาที่ เมนูหลัก เป็นอันว่าเราบันทึกยอดยกมาต้นงวดของบัญชีแยกประเภทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ